บุญมีสตูดิโอ ออกมาโชว์
สวัสดีครับ
กับผลงาน
มิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักฮักแพง แฟนๆ พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะ วันนี้บ่าวอีสานเองก็สิมาแชร์ประสบการณ์นะพี่น้องครับ ผมมาแชร์ประสบการณ์สำหรับผู้ที่เพิ่นกำลังตั้งช่องยูทูบใหม่เนาะ หรือว่าผู้ที่ตั้งมาโดนแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เปิดสร้างรายได้เนาะพี่น้องครับผม หรือว่าผู้ที่เปิดสร้างรายได้แล้วก็ยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะ บ่ทันได้อิหยัง เพิ่นเอิ้นว่าบ่ทันได้ผ่าน บ่ทันได้เงิน บ่ทันได้อิหยังต่างๆ เนาะ มื้อนี้บ่าวอีสานเองสิมาแชร์ประสบการณ์นะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวอีสานเองก็เป็นคนมักเฮ็ดช่องยูทูบเนาะ ช่องยูทูบ ช่องครีเอเตอร์ ช่องหยังต่างๆ บ่าวอีสานเฮ็ดไปเนาะ โดยที่ใจรักใจชอบเพิ่นว่าเนาะพี่น้องครับผม เฮ็ดไปอยู่หั่นละเนาะ ใจมัก คือจั่งช่องยูทูบนี่บ่าวอีสานนี่ก็เฮ็ดมาประมาณหลายปีเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเนาะ 6-7 ปีนะครับผม เฮ็ดมาใน 6-7 ปี โอ้ บ่แม่นเพิ่นว่า คันสิเว้าแนวหนึ่งก็บ่ว่าบ่แม่นง่าย คันสิเว้าแนวหนึ่งก็บ่แม่นยากเนาะพี่น้อง ว่ายากก็ยาก ว่าง่ายก็ง่ายเนาะครับผม แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดใจมันมัก <laughs> ทำด้วยใจรักเพิ่นว่านะพี่น้องครับผม ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็สิมาขอ เพิ่นว่ามาขอแชร์เนาะ แชร์ประสบการณ์ ในระยะช่วงนี้บ่าวอีสานเองก็เพิ่นว่าต้นปีใหม่เนาะครับเนาะ ในการต้นปี เพราะว่าแต่ละปีนี่การที่ทำยูทูบนี่ แต่ก่อนบ่าวอีสานเองก็บ่อันนั้นดอกเนาะ เพราะว่าแต่เฮามามีประสบการณ์แล้วจั่งฮู้เด้พี่น้องครับผมเนาะ ก็ต้องมีการไปขอใบถิ่นฐานที่อยู่ของผู้เสียภาษีเนาะพี่น้องครับผม พอดีทางกำฝ่ายกรมสรรพากรเนาะ กรมสรรพากรภาค เพิ่นได้ส่งอันนี้มาให้บ่าวอีสานเนาะ ส่งใบ เพิ่นเรียกว่าใบที่อยู่ ใบถิ่นฐานที่อยู่ผู้เสียภาษีเนาะพี่น้องครับผม นี่บ่าวอีสานขอไปตั้งแต่วันที่เท่าใดจำบ่ได้แล้ว ประมาณอาทิตย์นี่แหละเนาะ เพราะว่าแต่ละปีมันก็ต้องขอพี่น้อง แต่ละปีต้องขอต่อ เพิ่นว่าต่อเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ช่องนี้บ่าวอีสานเปิดมาเป็นช่องที่ 2 นะครับผม ช่อง BM บุญมีสตูดิโอ Official นะครับ เป็นช่องยูทูบช่องที่ 2 ก็กำลังผ่าน กำลังสร้างรายได้เนาะ ในที่นี้พอแต่เฮาสร้างรายได้ได้แล้วเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ได้กติกา ผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นเนาะ ก็ถือว่าครบ และก็ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงของสาธารณะเนาะ ก็ผ่านมัน บ่าวอีสานก็ได้ลงคลิปลงหยังไปเรื่อยๆ เนาะ จนกว่าเพิ่นมีอันนั้นมาว่า ถึงในช่วงเพิ่นสิส่งพินมาให้เฮาเนาะพี่น้อง สิส่งพินมาให้เฮา เพิ่นก็ให้ส่งที่อยู่ ให้กรอกลงทะเบียนหยังเรียบร้อยเนาะ บ่าวอีสานก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยเนาะ มื้อนี้ถือว่าข่าวดีเนาะ ข่าวดีสำหรับช่องบ่าวอีสานช่องที่ 2 นี่พี่น้อง เพิ่นก็ได้ส่งพินมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่สิ่งที่รอคอยนะครับ สิ่งที่รอคอยก็คือพินหรือว่ารหัสส่วนตัวของแต่ละบุคคลของช่องนะพี่น้องครับผม เป็นรหัสส่วนตัว รหัสที่เราจะได้รับตังค์นะเนาะ อันนี้ส่งมาจากสิงคโปร์นี่พี่น้อง จาก Google เนาะ สิงคโปร์เนาะ อันนี้ได้รับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 68 เนาะ เพิ่นส่งมาตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมเลยพี่น้องค่ะ โดนเติบอยู่ ประมาณนั้นว่าซั่นเนาะ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือข่าวดีอันขั้นแรก ขั้นที่ 2 บัดนี้เนาะพี่น้อง ขั้นที่ 2 คือทางแพลตฟอร์มมันบอกว่าให้เราส่งใบยืนยันเนาะ ใบยืนยันใบถิ่นฐานที่อยู่ของผู้เสียภาษี เฮาก็ต้องไปขอเด้อพี่น้อง ขอทางกรมสรรพากรเนาะ กรมสรรพากร แล้วเฮาก็ส่งไปภาค 9 เนาะ ของบ่าวอีสานอยู่ภาค 9 เพราะว่าอำเภอปทุมราชวงศา อำนาจเจริญเนาะ ภาค 9 ภาค 9 กับศูนย์รวมมัน ศูนย์รวมใหญ่อีหลีก็สิอยู่โคราชนะพี่น้อง ขอไปเพิ่นก็ได้ส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้รับเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วจั่งใดก็สิโทรบอกทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะว่าได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่าวอีสานก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่น บ่ว่าสิเป็นทางกำฝ่ายต้นทางคือจั่งอำเภอปทุมราช บ่าวอีสานเนาะ จนเพิ่นส่งไปทางภาค 9 อยู่ศูนย์รวมใหญ่อยู่โคราช หรือว่านครราชสีมาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้มาเปิดว่าเพิ่นส่งมาให้เนี่ยคือใบเอกสารนะพี่น้อง เป็นเอกสารสำคัญเนาะครับผม ใบถิ่นฐานที่อยู่ผู้เสียภาษีพี่น้อง เป็นจั่งใดมันก็ได้ บ่าวอีสานสิเบิ่งก่อน สิแกะจั่งใดล่ะบัดท่านี้ก็ได้ <laughs> โอ้ เพิ่นติดมาให้ดีๆ เด้พี่น้อง แพ็คเป็นอันนี้มาเรียบร้อยเนาะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเอกสารที่สำคัญ ถ้าช่องยูทูบเฮาสร้างรายได้แล้ว เพิ่นสิขึ้นเงินขึ้นคำให้เฮาก็ต้องมีเด้พี่น้อง ต้องมีเนาะ ฉะนั้นแล้วช่องยูทูบช่องใหม่นี่ก็ฟังบ่าวอีสานแล้วก็ไปเฮ็ดนำเนาะครับผม หรือว่าผู้เพิ่นที่ผ่านแล้วก็เพิ่นก็อาจจะนั่นเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็ต้องมีใบอันนี้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง นี่เป็นใบถิ่นที่อยู่ผู้เสียภาษี โอ้ ใบเดียวเด้อ มันนั่นเด้อพี่น้อง ใบเดียวเนาะ คือเวลาเฮาส่งไปเนี่ย เฮาไปขอแบบฟอร์มเนาะ อยู่กรมสรรพากรของอำเภอเฮานะพี่น้อง ไปขอเนาะ ขอแบบฟอร์มเนาะ ก็กรอกรายชื่อ กรอกที่อยู่ กรอกหยังต่างๆ แต่ว่าให้เป็นภาษาอังกฤษนี่พี่น้อง ให้เป็นภาษาอังกฤษนี่เพิ่นส่งมาให้เรียบร้อย ประทับตาอย่างอันนั้นเลยเนาะนี่ on 0727 นี่พี่น้องเนาะ นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ใบสำคัญนะครับ ถ้าบ่มีใบนี้เฮาก็สิบ่ได้ตังค์นะ เพิ่นสิบ่ให้ เพราะว่าต้องไปยืนยันถิ่นฐานที่อยู่ผู้เสียภาษีเนาะพี่น้อง แล้วก็มันสิมีอีหยังอยู่นี่ โอ้ มีสองใบนะครับ สองใบ สองใบนะพี่น้อง อันหนึ่งเป็นใบถิ่นฐานที่อยู่ อันหนึ่งเป็นใบยืนยัน ใบเสร็จรับเงินนี่พี่น้อง สองใบ ต้องมีสองเลยพี่น้อง มีสองเนาะ ใบยืนยัน ใบเสร็จรับเงิน เสร็จรับเงินผู้เสียภาษี คือเฮาเฮ็ดช่องยูทูบเนี่ย หรือว่าเฮ็ดงานอิหยังของส่วนบุคคลของเฮา ส่วนบุคคลธรรมดานี่เนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวอีสานก็สิมีห้องสตู แล้วก็มีช่องยูทูบนี่ เฮาก็ไปขอเนาะ บัดทีนี้เฮาต้องส่งเด้อพี่น้อง ส่ง เฮาก็มาสแกนเนาะ มาสแกน สแกนเป็นอิหยัง เพิ่นเอิ้นว่าเป็น PDF บ่เนาะ เป็นนามสกุลของ PDF แล้วก็เฮาก็ส่งเข้าไปในเมล ส่งฮอดพุ้นแหละพี่น้อง ว่าธรรมดาจะส่งเข้าทาง Google หรือว่า Google หรือว่า AdSense เพิ่นเนาะ ศูนย์เพิ่นอีหลีก็อยู่สิงคโปร์นะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับบ่าวอีสาน แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้รู้จักนำนะครับผม นี่ประทับตาอย่างดีและเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สองใบ ใบหนึ่งเป็นใบถิ่นฐานที่อยู่ของผู้เสียภาษีนะ ใบหนึ่งก็ใบยืนยันใบเสร็จรับเงินผู้เสียภาษีเนาะครับผม อ่ะ นี่ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นให้ความสะดวกสบาย ให้ความอนุเคราะห์ ให้อิหยังต่างๆนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แนะนำมาเป็นอย่างดี บ่าวอีสานก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เฮาก็สิได้สแกนแล้วก็เอาลงไปใส่ ส่งไปในแพลตฟอร์มของ Google AdSense เฮาเนาะพี่น้องครับผม ก็บัดเทื่อนี้ก็ถ้าแต่ยามเพิ่นสิส่งเงินมาให้ใช้ ท่านสวัสดีก็ได้ <laughs> เนาะพี่น้องครับผม เพราะว่าถ้าถึงเกณฑ์เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ถ้าถึงเกณฑ์ 100 เหรียญขึ้นไป เพิ่นก็สิแจกทุกวันที่ 21 ของเดือนนะครับ นับ 28 วัน เพิ่นว่า 28 วันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนทุกโปรไฟล์หรือว่าทุกช่องก็จะได้รับคือๆกันเนาะครับ แต่ว่าผู้รับน้อยผู้รับหลายเนาะ สำหรับบ่าวอีสานนี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเป็นเข้ามาในเดือนแรกที่เฮาเตรียมสิได้รับเงินนะ เฮาส่งเนี่ยไปให้เพิ่นก็สิได้รับเงินแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลาย <laughs> ได้น้อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับแฟนรายการ ขึ้นอยู่กับแฟน FC ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเฮาผู้เพิ่นสนับสนุนซอยเป็นกำลังแรงใจ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นะพี่น้องครับผม ต้องขึ้นอยู่นำตรงนั้นเนาะ เพราะว่าเฮาเองก็บ่ฮู้ว่าตัวใดสิ คลิปที่เฮาลงไปตัวใดสิปัง ตัวใดสิบ่ปัง เฮาก็บ่ค่อยฮู้ดอกเนาะพี่น้องครับ เพราะว่าทำด้วยใจรัก ทำด้วย เพิ่นเอิ้นว่าเป็นวิชาอาชีพซะเนาะ ง่ายๆเนาะพี่น้องครับผม เอา ฉะนั้นแล้วจั่งมาบอกเล่า 90 หรือว่ามาแนะนำประสบการณ์นะครับ เพื่อสิได้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องนี่เนาะ เฮ็ดมานี่ประมาณ ถ้าได้บ่าวอีสานเปิดมานี่ก็ 6 ปี แต่ว่ามาเริ่มจริงจังสร้างรายได้ก็ประมาณ 2 หรือ 3 ปีนี่แหละเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วเนาะ ช่อง BM บุญมีสตูดิโอเนี่ยก็หาก็ได้ 4,000 ผู้ติดตามเนี่ยพี่น้อง 4,000 คน <laughs> เนาะ แล้วก็ชั่วโมงที่รับชมก็ประมาณเท่าใด ถึงแสนแล้วบ่เนาะ คงสิบ่ทันถึงแสนหรือประมาณแสนนี่เนาะพี่น้องครับผมเนาะ แต่ว่าตัวนี้สำคัญหลายนี่เนาะ สำคัญอีหลี เพิ่นว่า นี่เป็นคือพิน รหัสส่วนตัวที่จะรับเงินพี่น้อง อันนี้ก็สิไปกรอกลง บ่าวอีสานก็สิไปกรอกลงช่องเนาะครับ กรอกลงเพราะว่าเพิ่นสิส่งเงินมาให้เฮาแล้วเนาะ อ่ะ จั่งซั้นแล้วจั่งพี่น้องเฮาผู้เพิ่นที่เฮ็ดยูทูบเนาะ ที่บ่ทันได้ผ่านหรือว่าผ่านแล้วบ่ทันได้หยังก็เฮ็ดคือบ่าวอีสาน เฮาก็ต้องเตรียมนะครับ เตรียมไปขอเอกสาร รอ 01 เนาะ รอ 01 จากทางอำเภอเฮาหรือว่าทางกรมสรรพากรอำเภอเฮาเนี่ยเนาะพี่น้อง แล้วก็มากรอก กรอกที่อยู่ กรอกหยังต่างๆ เนาะ กรอกลง กรอกที่อยู่ แต่ว่าให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะ ชื่อเฮาก็เป็นภาษาอังกฤษอย่างประมาณนี้แหละเนาะ นี่คือประสบการณ์ที่บ่าวอีสานเอามาเว้าสู่พี่น้องเฮาได้ฟังกันเนาะครับ ไปขอเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าไปทางภาคเพิ่น ภาค ผู้ใดอยู่โซนใด ผู้อยู่ภาค 9 ภาค 10 ภาค 11 12 หยังก็ว่าไปเนาะ แต่ว่าบ่าวอีสานนี่อยู่ภาค 9 นะครับ ภาค 9 ก็ศูนย์ใหญ่รวม ศูนย์รวมใหญ่เพิ่นอยู่โคราช เฮาก็ส่งไปแล้วก็ถามทางกรมสรรพากรอำเภอเฮาก็ฮู้นะครับผม พี่น้องเฮา เพิ่นบริการแนะนำเป็นอย่างดี จั่งว่า โอ้ ดีมกดีใจหลายเนาะครับผม มื้อนี้จะจั่งได้มาแชร์ประสบการณ์บอกพี่น้องเฮาครับผมนะ ดีมกดีใจนำเจ้าของว่าเท่านี้ก็ได้ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับแฟนๆ FC เนาะพี่น้อง แล้วก็แฟนๆ รายการบ่าวอีสานที่เพิ่นคอยซอยสนับสนุนผลักดันเป็นกำลังใจมาให้บ่าวอีสานจนถึงวันนี้เนาะพี่น้องค่ะ ด้วยความเพิ่นว่าภูมิอกภูมิใจและดีใจหลายที่พี่น้องเฮาเห็นว่าช่องเฮาสำคัญเนาะพี่น้อง เพิ่นได้ติดตามให้กำลังแรงใจเนาะ ทุกคลิปทุกช็อต บ่าวอีสานก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ขออวยพรให้แฟนๆ รายการพี่น้องเฮาเนาะ FC ทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกกำทุกฝ่ายทุกโซน ทั่วโลกโซเชียลมีเดีย จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีแต่ความอยู่ดีมีแฮง โชควาสนาชะตาก็ให้ดีดีเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย สุขสุขคน อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ขอบคุณหลายพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ